สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับ เกษตรทอต่อครับมื้อนี้พามาฉีดปุ๋ยมันดินเหนียวนะครับ ปุ๋ยมันดินเหนียว มันหัวก็ได้ อาทิตย์หนึ่งพอดีครับปลูกวันที่สิบสี่มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะมื้อนี้วันที่ ยี่สิบสองครับ ได้แปดมื้อพอดีครับหลังจากที่แม่ผมปลูกเนาะ มื้อนี้พามาฉีดปุ๋ยครับ ฉีดปุ๋ยทางใบครับ ตามสูตรผมนะครับ ตามสูตรผมคือ สองเดือนแรกครับต้องฉีดทุกอาทิตย์ครับตั้งแต่มือเขาปลูกเลยครับ อันนี้ปลูกไปอาทิตย์นึงเขาก็มาฉีดเลยครับเนี่ย มันที่แตกประมาณเนี่ยครับพี่น้อง อันใดแตกก้อนเขาก็ฉีดก้อนครับ บางต้นบางท่านแตกเขาก็ต้องฉีดครับ มันที่เริ่มแตกประมาณนี้แล้วเนาะปลูกไปอาทิตย์นึงครับพี่น้อง เนี่ยครับ เนี่ย มันแตกซ้ำนี้เขาก็ฉีดเลยครับไม่ต้องรอครับไม่ต้องรอให้มันครบสิบห้ามื้อสิบหกมื้อหรอก ไม่ต้องรอให้มันครบเดือนนึงนะครับเนี่ยเริ่มแตกเสียครับ อันนี้อาทิตย์เดียวนะครับผมฉีดเลยนะครับ เนี่ยครับ เริ่มแตกครับเนี่ย ฉีดรถครับพี่น้องก็ต้องทาครับ แล้วพี่น้องก็บ่ต้องย่านว่ามันตีลวกใหม่เนาะ ของผมบ่มีลวกครับ ที่ผมฉีดไปนะครับบ่มีลวกบ่มีใหม่เลยครับ บ่ต้องย่านว่ามันอ่อนเนาะ สูตรของผมบ่เห็น มีมันใหม่จากต้นครับ มันก็มี เอ็มร้อยสองฝาเนาะสูตรปุ๋ยครับพี่น้อง เอ็มร้อยสองฝา แล้วก็กะปิไปซอนหนึ่ง น้ำหมักปลา ขวดเอ็มร้อยหนึ่งไข่ตัวสารขวดเอ็มร้อยหนึ่งนะครับ น้ำยาล้างจานน้อยหนึ่ง แล้วก็น้ำขี้หมูสองลิตรครับสำหรับมัน มันน้อยครับมันหนึ่งถึงสองเดือนนะครับใส่สองลิตร นี่ครับแตกซ้ำเนี่ยครับ แตกซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง มันเริ่มแตกซ้ำนี่ก็ฉีดได้แล้วครับ นี่ครับ หัวฉีดก็ใส่เป็นหัวบัวครับฉีดไปเที่ยละสองร่องแล้วก็ ฉีดใส่ต้นเลยครับ ฉีดใส่ต้น ไปเที่ยละสองร่องเนาะ ฉีดใส่ต้นไผ่ต้นมันเลยครับ มันก็ตีแตกประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับแตกซ้ำนี่ผมฉีดแล้วนะครับพี่น้องไม่ต้องรอครับ หลักการสำคัญของการปลูกมันก็คือสองเดือนแรกครับพี่น้องสำคัญที่สุดเลย เขาต้องบำรุง ต้นให้แข็งแรงครับ แข็งแรงพร้อมที่ที่ลงหวยเขาครับพี่น้อง เนี่ยครับ แตกซ้ำนี่ก็ฉีดรถนะครับไม่ต้องรอครับ ไม่ต้องรอเลยครับเนี่ย เนี่ยแตกออกมาน้อยเดี๋ยวเสียผมก็ยังฉีดเลยครับ ผมก็เลย ที่มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ้งเนาะ พี่น้องเพิ่นถามว่า เริ่มฉีดตั้งแต่มือใดเนาะฉีดมันนะครับ ผมก็บอกเลยว่าฉีดตั้งแต่อาทิตย์แรกที่เขาปลูกครับ ฉีด ปลูกไปอาทิตย์นึงนะมาฉีดรถแตกซ้ำนี่ก็ฉีดรถนะครับ เพราะว่าหนึ่งถึงสองเดือนแรกเนี่ยสำคัญสุดครับของมันนะครับ ของการปลูกมันเนี่ย เขาต้องเตรียมต้นให้พร้อมที่สุดครับ ต้องเตรียมต้นมันให้พร้อมที่สุดในการลงหัวเนาะ สร้างต้นมันให้พร้อมครับ ถ้าพี่น้องบ่เชื่อว่าผมเฮ็ดได้อีหลีกะเข้าไปเบิ่ง ในช่องผมได้ครับช่องเกษตรทตครับช่อง YouTube ผมฉีดทุกอาทิตย์อีหลีครับสองเดือนแรกนะครับ ช่วงสองเดือนแรกเนี่ยเขาต้องบำรุงทุกอาทิตย์อีหลี มันดีเฮ็ดให้มันเขานะครับ ลำต้นอวบครับ อวบแล้วก็ว่าแม่นสูงซื้อครับข้อตามันก็ทีพร้อมครับ ถ้าเขาฉีดทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะครับ แล้วพี่น้องเพิ่นว่ามันที่บ่เปลืองเนื้อ บ่เปลืองหรอกครับเพราะว่าเป็นปุ๋ยที่เขาเฮ็ดเองครับ บ่ต้องหาในชุมชนเขาได้ ถ้าใครตัวสารบ่มีพี่น้องก็ใส่กะปิแล้วล่ะแทนครับ กะปิกระป๋องละสิบสามบาทนี่ฉีดได้ สองเดือนหมดแล้วครับพี่น้องสิบสามบาทนะ ฉีดได้เป็นสองเดือนหมดละ อาทิตย์ประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมที่ไทยลงทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ครับที่ผมมาฉีดเนาะ อันนี้มันดินเหนียวครับไม่ได้ห้องพื้นด้วยปุ๋ยอย่างจักอย่างครับ ผมที่ฉีดทั้งใบอย่างเดียวเลยครับพี่น้อง ตั้งแต่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็ ขอขอบคุณครับ